สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าและก็น้องกรคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ พ้อกันในวันที่ 1 พฤษภาคมพี่น้อง 2025 เนาะ มื้อนี้ก็มื้อโชคมื้อหมานเด้นี่เนาะ มื้อเลขออก มื้อลอตเตอรี่ออก ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อ มื้อนี้ก็สิมาถามน้องกรตรงๆเลย ว่าเลขสิออกหยัง ออกมานี่ก่อน ออกมานี่ โดย เลขสิออกหยังมื้อนี้ เลขสิออกหยังลูก เลขสิออกหยัง เลขสิออกหยัง หยังนะ เฮาบ่บอกซ้ำบาดนี่ เข้าสวนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีดได
มีดบ่ลูก เออ มีดก็มีด
จะมีไง
เออ
จะมี
เออ ปาดโลด บ่ต้องจับพ่อดอก พ่อก็อยู่ในนี่ ปะพ่อนี่ ปะพ่อ อาย บ่อยากให้ถ่ายเลย เริ่มใหญ่แล้วบ่อยากให้ถ่าย โดย หามเฮ็ดหยังลูก เฮ็ดหยัง โดย เฮ็ดหยัง หามปาดหยังลูก หึ มีดบ่น่ะ มีดเพิ่นอีก โดย ทางนั้นก็สิน้องโตโน่ หดสวนเนาะ หดต้นหมากม่วงหมากพร้าว กกกะทัน โดย หยัง โดย หยังมัน โดย โอ้ คือเก่งแท้ ยกไม้ใหญ่ก็ได้ ระวังมันปกทับตีนเด้อ ระวังมันทับตีนเด้อ สิเอาไปไส สิไปไส เอามาตัดบ่ มื้อละมาหยังซะ หึ โดย โม กาบหมากโม เอ้ย โม กินบ่ได้ ถิ่ม ถิ่ม มันกินบ่ได้
ดูเอาไหม
บ่มีเงิน
ดูไหม
เออ เวลาจึงซื้อใหม่
กาบมัน
กาบมันลูก อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
กาบมันแน่นๆ กาบมัน
โดย โดย มองเบิ่งยังติดหน้านี่ ตื่นแต่เช้าๆ แต่ละมื้อ เริ่มลมเย็นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลมลองมาอีกแล้ว โพดว่าบ่อยู่ซื่อๆ ไปอีกแล้ว ย่างอยู่เมิดมื้อ หยัง โอ้ ม่วนบ่โน่ วานนี้ไปบุญบั้งไฟน่ะ คนหลายบ่
หลาย
ในบ้านห้วยปังกับในหาดโตใดหลายกว่ากัน เออ มันบุญบั้งไฟเขามักเนาะ บ้านเฮานี่เนาะ บั้งไฟล้าน บั้งไฟ 10 ล้านก็มีบ่ อ๋อ มีแต่บั้งไฟล้านบ่ บั้งไฟล้านจักบั้ง
10 ล้านบ่มีนะ
บั้งไฟล้านจักบั้ง บั้งไฟล้าน
สามบั้ง
ป๊าด สามบั้งพู้น จูดหมดบ่
บ่ทันได้เห็นเขาจูด เห็นจูดบั้งหนึ่งขึ้น ขึ้นงาม
เออ พากันมาก่อนบ่
เห็นบั้งสีชมพู บั้งไฟล้าน
เออ บั้งสีชมพู
เออ เห็นแต่สองบั้งหนึ่ง บั้งไฟล้าน
เออ แล้วก็พากันมา
อยู่ไสแล้ว
เฮานึกว่าโตถ่าเบิ่งนักร้องดังจากฝั่งไทย
นักร้อง ร้องแนวใด
นักร้องดังนั่นเด้ เขามาจากฝั่งไทย อย่าเฮ็ดลูก
สามห้าง
บั้งไฟนั่นได๋ สามห้างพู้น
เสียดายบ่ได้ไปเก็บเงิน
อ้าว เขาหว่านเงินบ่
หมดนะว่าสิ
เขาแล่นเก็บเงินบ่
เอากระต้องกบนะ หาตักเอา
โตคือบ่ไปเก็บซะ
บ่
เวลาเขาจูดไปแล้วก็โปรยเงินลงมาบ่ เออ
เขากำลังสิจูด มีแต่ใบ 20 บาท 50
โตพอบ่ไปเก็บ โอ้ย
คนน่ะนะ
ปิวลงมาคนแล่นยุ่มๆซะแล้วเนาะ ไปไสบัดนี้ อีหยังลูก ไปไส ไปหาแม่บ่ ไปยัง คันสิไปหาแม่นะ ถิ้ม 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 สิไปไสน่ะ หือ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี